แล้วก็ให้ สงสารตัวบ่คือ หมู่ ละมีตาดูบ่ได้จองมองแล้วก็ต่อมอง นะมีแต่ห้องแล้วก็ห้องพอได้เป็นความทุกข์พอระบายความอุกแต่ละข้าวบาดยาม กู ละคิดเห็นข้าวดอกหลังโพนย้ำตาดีบ่อย่างใหญ่สิไปใส่ดอกมาใส่ คือจังบ่ดอกเดือดร้อนเป็นผ้าหาวกะซึ้งใจ นะเดี๋ยวนี้ทำบ่ได้บ้านเพิ่นม้วนโตปันตรงนะบ้านเพิ่นสุขโตปันเงาเงาอุลาน้ำตาย้อย นะเหลือใจ นะเหลือใจนี้นอตัวคอยมาง่อยเหงาบ่เก่ามันใกล้มอง นะหรือชาติก่อนเฮาเนาะเคยตัดน้ำล้อมหัวไว้ ตันไทย บ้านผู้เพิ่นเดิน คำเก่าน้ำบ่ห่างเยินบังเอิญบอดดำสนิทนะโอ้เอ้ยนอชีวิตมาสร้างเพียนดอกชันนี้ นะแม่บ่มีความเบาได้แต่เผยสำเนา ลูกเจ้าให้ลิงลำนะแม่เป็นคนออกมีกามเป็นพระละหมอบไปลูกน้อยบัดยาม เท่า ละบาดแก่ขันนั่นละนะ นะลูกหา จังสันลูกหลามานบเอ้ยขาของแม่กะแม่นเจ้าตาของแม่กะแม่นเจ้าล่างแม่เมื่อขิ้งกายเพิ่งลูกชายเพียงคนเดียวอย่าเที่ยวเกเรดื้อแม่มีมือกะจิงหน้าแม่มีขากะจิงโย แต่ว่าแนวผ้าดูคือสองตานั่นบอดสิ้นมันมีได้สัมบ่มีนั่นลูกหลามานบเจ้าจะปะเจ้าจะทิ่มเจ้าจะปล่อยแม่ได้ลูกหลาเด้อ
หมายความว่าคุณแม่นี่น้อยใจกันน้อยใจบ่ธรรมดาตัว นี่แม่